สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดเป็นต้น สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 367 ทุกท่าน 367 วันที่อยู่ด้านล่างครับ 1 มิยอ ต่อมาจะเป็นแนวทางฟันล่างของอาจารย์นะครับ ตัวเด่นได้เลข 5 ตัวรองได้เลข 9 ทุกท่าน ตามนี้ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของแอดชายกูล งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าตัวรองนะครับ มีเลข 9 ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลข 2 หลุดนะครับ 9 ก็เข้าตัวรองหวยออก 690 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1 มิถุนา 67 วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 7 ตัวรองได้เลข 3 จัดไปครับ ใบเต็ม ตัวเด่นได้ 7 ตัวรองได้ 3 แนวทางของแอดชายกูล ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดวี งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ลงให้งวดแรกทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 890 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เลข 0 เลข 9 ก็ขึ้นไปบน งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ได้ 012 ครับงวดใหม่ ไปเก่งไปลุ้นกันดูตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง ต่อมาครับแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวนะครับ ของแอด Apichoke งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวทุกท่าน มี 0 กับ 6 นะครับหวยออก 690 งวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1239 นะครับ 1239 จัดไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคอคนค้นสูตรใบนี้อาจารย์ใช้ชื่อผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น5ตัว งวดก่อนสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์สูตรก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่านได้13กับ42087เลขชุดด้านล่างอาจารย์จับมัดรวมมาให้นะครับมีทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับขาดเลข9มีแต่เลข0กับเลข6นะครับ งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา 1/6 2567 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้015 789 015 789ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเด่นครบบนเลขเด่น6ตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยบน งวดที่ผ่านมาก็คือ3ใบด้านล่างนะครับหลักร้อย ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลข6หลัก10หลุดนะครับไม่มีเลข9หลักหน่วยของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลข0หวยออก690งวดใหม่ก็คือ3ใบด้านบน สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้145780 145780หลัก10ได้135789 135789หลักหน่วยของอาจารย์ได้235789ทุกท่าน จับมัดรวมเข้าคู่ดึงชุดเด่นกันดู ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น10หน่วยบนเลขเด่น6ตัว งวดที่ผ่านมาสูตร10หน่วยของอาจารย์มาครบเลยนะครับ มี9กับ0ทุกท่าน10หน่วยก็คือ90หวยออก690 4งวดหลังสูตรเข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน งวดใหม่ได้125789นะครับ125789ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของ Apple ต่อมาครับ ใครรอแนวทางเด่น 110 หน่วยเลขเด่น 3 ตัวของแอดยอดเฮง มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับคำนวณได้ 278 ครับ หวยออก 690 งวดใหม่อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้แล้ว 1 มิถุนา 67 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 291 นะครับ งวดใหม่ จัดไปทุกท่านใบเต็ม เด่น 110 หน่วยเลขเด่น 3 ตัวแอดยอดเฮง ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์เอทัศน์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 9 เข้าหลัก 10 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ 0359 นะครับ งวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน 10 หน่วยบน 0359 1 มิถุนา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยของแอสตางสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 60598 ครับ 60598 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 1/6/2567 ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดคนล็อกเลขนะครับ เป็นข้อมูล คู่โต๊ด มาพร้อมกับ ชุด 3 ตัว คู่โต๊ดของอาจารย์ได้ 42 กับ 47 ทุกท่าน ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนิดนึง 42 กับ 47 ชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดนะครับ มี 248 249 478 479 ชุดกัน 378 กับ 379 ทุกท่าน ไปตามสูตรคำนวณของแอดคนล็อกเลขแคปหน้าจอเอาไปครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวสูตรทดลองของแอดเก้ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เลข 1 ทุกท่านได้เลข 1 มาลุ้นกัน 1 จะมาไหม ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวของแอดกับตัน อาจารย์คำนวณได้เลข 8 นะครับได้เลข 8 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 0 หวยออก 60 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 7 ที่เข้างวดที่ออก 17 งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวเดิมก็คือ 9012 9012 นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนครับ 1/6/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างปักเทียนชัย ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 6 ทุกท่าน หวยออก 60 งวดใหม่ สูตรเต็มของอาจารย์ได้ 0 2 3 4 9 นะครับ 0 2 3 4 9 ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 0 3 4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่าง เลขเด่น 3 ตัวของแอดรัฐงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ มีเลข 9 ไปบนทุกท่าน งวดใหม่ได้ 139 นะครับ 139 เด่น 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นเด่นหน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข 0หวยออก 60 งวดใหม่ได้ 267 ทุกท่าน 267 จับมัดรวมเข้าคู่ดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างของแอดโกแอดคิงนะครับเลขเด่น 3 ตัวงวดก่อนใบฝั่งทางซ้าย หลักหน่วยล่างของอาจารย์มีเลข 0 ทุกท่านหวยออก 60 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับได้ 018 ครับ เด่นหน่วยล่างเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์ได้ 018 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขชุดนะครับ ผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งทุกท่าน มีชุด 3 ตัวนะครับ ชุดเต็ม ตรงนี้ชุดเดียวของอาจารย์นะครับ วัดดวงได้ 528 ครับ ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างแล้วก็ 2 ตัวบน ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก ใครถามหามาแล้วนะครับ ข้อมูลชุด 3 ตัวอยู่ฝั่งทางซ้าย ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ ตัวเน้นก็คือ 6162 ตัวรอง 5152 ล่างซ้ายเป็นข้อมูลล่างนะครับ ตัวเน้น 7585 ตัวรอง 7484 ล่างขวาเน้นหนักแข็งๆของอาจารย์ได้ 85 ชุดเดียว ใจมักกระจัดไปโลด ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ